เรามาติดตามดูในเรื่องของการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับ ประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาหลายประเด็นครับ ประการแรกฝนจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็คาดว่าในราววันที่ 5 พฤษภาคม อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าจะมาจริงๆนั้นคงไม่ได้ถึงข่าวสารที่ออกมานะครับ ก็คืออยู่ที่ในราวประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ฝนฟ้าในภาคตะวันออกเราก็คงจะมาเป็นปกติ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่า ในเริ่มต้นฤดูกาลฝนก็จะค่อยมาทยอยความถี่ขึ้น และก็จะมาเป็นปกติในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ประเด็นคำถามต่อมาก็คือ แล้วในส่วนของการติดตามรายการในช่วง 2 วันที่ผ่านมา เรามีการติดตามพยากรณ์อากาศ เราก็จะพบข้อมูลที่หลายท่านให้ความสนใจก็คือ เดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎา จะมีสภาวะฝนทิ้งช่วง เรื่องนี้นะครับเป็นคำว่าพยากรณ์หรือการคาดการณ์ซึ่งจากฐานข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะตรงกันหลายเว็บไซต์ ฉะนั้น เราก็พอที่จะประมาณการได้ว่า ในช่วงปลายมิถุนาต้นกรกฎาจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วง นี่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะไปติดตามดู นอกจากนี้ ในส่วนของบางท่านนะครับ ก็กำลังที่จะทำการขุดสระ เพื่อขยายพื้นที่เก็บกักน้ำพี่น้องเกษตรกรครับ เราเคยนำเรียนเรื่องนี้ไว้แล้วว่า การที่เราจะขยายพื้นที่เพาะปลูก เราจะต้องปลูกในพื้นที่เหมาะสม และน้ำคือหัวใจสำคัญในการ ผลิตทุเรียนเพราะอะไร เพราะว่าทุเรียนนั้นเป็นระบบรากตื้น ระดับของรากที่มีประสิทธิภาพก็จะอยู่แค่ประมาณลึกลงไปประมาณ 8 นิ้ว ถ้าอุณหภูมิในดิน นะครับ อุณหภูมิในดินเนี่ยต่ำกว่า 16 องศา ทุเรียนหยุดการเจริญเติบโตเตรียมตัวตายได้เลย และในดินก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 28 องศา จะเกิดสภาวะช็อก ระบบรากก็จะหยุดการทำงาน เพราะฉะนั้นในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายแหล่งของพื้นที่ในประเทศไทยก็คือเกิดจากอุณหภูมิในดินที่สูงเกิน เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เราจะเตรียมการขุดสระ ผมได้ฝากไว้เป็นมุมมองนิดนึงว่า ถ้าเราไม่ตัดสินใจดำเนินการมันก็จะไม่ได้ทำอยู่ดี ทีนี้ประเด็นมีอยู่ครับว่าในช่วงของปลายมิถุนาคือฝนที่จะมาเนี่ยมันไม่ใช่มาแบบ นัดวันมานะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆ แล้วก็มิถุนาก็จะเริ่มทิ้งช่วง ประมาณปลายเดือนแล้วก็กรกฎาคมเพราะฉะนั้นการเตรียมการขุดสระของเรายังมีเวลาอยู่ แต่ถ้าจากกลางกรกฎาคมไปแล้วเนี่ย จะเป็นภาวะที่อิทธิพลของฝนจากลานีญาจะมาเต็มๆเลยเพราะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะดำเนินการได้อันนี้เป็นการอาจจะตอบประเด็นคำถามในส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ ฝนก็จะตกเปลี่ยนแปลง จากสภาวะที่หลายท่านอาจจะติดตามในเรื่องของข่าวสารผมสรุปให้เป็นภาพที่ค่อนข้างจะตรงกัน ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และในด้านโหราศาสตร์ก็คือ ปีการผลิตของเรา ก็คือ 2567/68 ยังอยู่ในสภาวะที่น้ำน้อยนะครับ คือน้ำไม่มากนะครับ หลายท่านบอกเอ้าก็มันเป็นลานีญานี่เห็นเตือนน้ำจะท่วมนะ อันนั้นอย่าไปฟังครับเราต้องดูเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์ จาก กรณีที่ผมได้นำเรียนในเรื่องของข้อมูลนั้น ลานีญาก็แค่เพียง 80% ที่สำคัญคือในช่วงของด้านโหราศาสตร์ ปีนี้ นาคปล่อยน้ำใน โลกมนุษย์เราแค่30 หาก็คือน้ำน้อย ในด้านวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ปีใดก็ตามที่เกิดสภาวะ โลกร้อน มันก็เกิดต่อเนื่อง ปีใดก็ตามที่มีฝนทิ้งช่วงในเดือนมิถุนาปลายกรกฎาเท่ากับว่าปีนั้นในฤดูกาลถัดไป คือช่วงปลายปีของเราคือปลายปีการผลิตนะครับก็คือตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยหรือปีพศก็ได้ ฝนจะยืดเยื้อออกไป แทนที่ฝนจะหมดในช่วงต้นพฤศจิกา ในปีหน้าจะไม่หมดนะครับก็เป็นพฤศจิกาเต็มธันวาอาจจะถึงกุมภาก็ได้ อันนี้เพราะว่าในด้านวิทยาศาสตร์นั้นเขาบอกว่ามันเป็นลานีญาแต่ในด้านโหราศาสตร์เขาบอกว่านาคที่ปล่อยน้ำเนี่ยมัน7ตัว คือปล่อยน้อยแต่ปล่อยยาวๆปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นในสถานะของปริมาณน้ำในปีการผลิตหน้าก็จะออกมาในประมาณนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่า ในฤดูการผลิตหน้าทุเรียนของเรายังคงออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยากแตกใบอ่อนมาก เป็นประเด็นเช่นเดียวกัน ส่วนในด้านของภาวะอากาศหนาวพอมันเป็นลานีญาลมหนาวก็ต้องมาก็คงมาในเดือนธันวามกรานะครับอันนี้ก็จะเป็นปกตินี่คือ พยากรณ์หรือการคาดการณ์ที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
ทอ นิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระมาต่อกันได้เลยครับ เรามาติดตามประเด็นในเรื่องของการประเมินสถานการณ์การผลิตการตลาดของไม้ผลเรานะครับในทุกสิ้นเดือนก็เป็นของวันที่ 30 เมษายน พี่น้องเกษตรกรครับถ้าเราดูในส่วนของทุเรียนเราจะเห็นภาพเลยนะครับว่า ทุเรียนนั้น ขณะนี้เนี่ย ในบรรดาผู้ประกอบการหรือลงหรือแหล่งรวบรวมก็จะเต็มไปด้วยทุเรียนเท่ากับว่าทุเรียนชุดนี้เป็นชุดที่ใหญ่ที่สุด จริงๆแล้วถ้าเราจะไล่ลำดับเนี่ยทุเรียนชุดนี้โดยปกติหรือโดยกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยก็ควรจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงต้นเดือน หรือในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมคือสัปดาห์ปลายของเดือนเมษาแล้วก็สัปดาห์ต้นของเดือนพฤษภาคมแต่เนื่องจากปีนี้สภาวะอุณหภูมิที่สูงขึ้น ภัยแล้งที่เกิดขึ้นประเด็นปัญหาเรื่องของน้ำ ปัญหาในเรื่องของการเก็บเกี่ยวก็จะเกิดขึ้น การสุกแก่ของทุเรียนจากสภาวะอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นมาอันนั้นคือร้อนจากสภาพอากาศ ร้อนใจก็คือเกิดจากสภาวะภัยแล้งคือน้ำที่ขาดแคลน นี่เป็นประเด็นจึงเป็นเหตุให้ทุเรียนทั้งหมด ที่จะอยู่ในช่วงสองกองคือกองปลายเมษากับกองพฤษภามารวมกันอยู่ในกองเดียวกันณเวลานี้จึงเห็นว่าใน ตลาดในโรงรวบรวมในผู้ประกอบการก็จะเต็มไปด้วยทุเรียน แล้วก็คาดว่า สถานะเวลาตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือในช่วงสัปดาห์หน้า หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่า หวังไว้ว่านะครับ กรณีของเหตุการณ์นี้จะหมดหรือจะจบลงในช่วงประมาณวันที่ 5 6 7 เดือนพฤษภาคม ดังนั้นหลายท่านที่ได้รับข่าวสารว่ากรณีของทุเรียนในเดือนพฤษภาคมมันจะต้องลงยิ่งกว่านี้ กรณีนี้ ฐานข้อมูลมาจากไหนก็ต้องฐานข้อมูลมาจากกรณีที่เราได้นำเรียนไปแล้วครับว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็จะมีทุเรียนหลี่สาวจากในส่วนของเวียดนามซึ่งเขาส่ง ปีนี้มันเร็วขึ้นนะครับเป็นเมษา ก็ตีเข้ามาตีราคาทุเรียนเบญจพรรณแล้วก็ตีราคาทุเรียนหมอนทองให้อ่อนตัวลงพอเข้าเดือนพฤษภาคมเขาก็จะมีปริมาณหนึ่งเข้ามาตลาด อันนั้นก็คือกรณีผลกระทบ แต่ว่าถ้าในด้านของกระแสนิยมบริโภคหมอนทองก็ยังเป็นกระแสที่ดีอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น การคาดการณ์ตรงนี้ก็น่าจะไม่ใช่ ก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วในส่วนของทุเรียนในพื้นถิ่นหรือในท้องถิ่น พี่น้องเกษตรกรครับท่านอาจจะได้ฟังข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตก ทุเรียนภาคตะวันโคราช เราจะเห็นภาพที่เสียหายมากทีเดียว อันเกิดจากสภาวะความร้อนความแห้งแล้ง อันนั้นก็คือผลกระทบ ดังนั้นเราก็ยัง ประเมินว่า หลังจากสัปดาห์ที่1ของเดือนพฤษภาคมราคาทุเรียนจะต้องปรับตัวขึ้นความต้องการก็จะสูงขึ้นการคัดก็จะง่ายขึ้นทุกอย่าง เพราะอะไรเพราะว่าทุเรียนชุดนี้ถูกเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเสียหายจากสภาวะอากาศ จากความร้อนจากภัยแล้งจากหลายๆอย่าง ดังนั้นประเด็นคำถามจึงมีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ถามมาว่า ทุเรียนของท่าน อยากจะรอเวลา อยากจะถ่วงไว้ อยากจะให้ราคามันปรับตัวขึ้นสักนิดนึง เพราะว่าทุเรียนตอนนี้มันเต็มตลาดคัดยากคัดกันมากเหลือเกิน คำถามคือแล้วเราจะ ทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงของสาระความรู้ในวันนี้กันต่อไปครับนี่คือคำตอบ ในส่วนของสถานการณ์ราคาครับซึ่ง มันมีช่วงหนึ่งที่ทุเรียนเข้าสู่ตลาดเยอะ ราคานั้น AB หรือจะเป็นบางส่วน ABC ถ้าจะพูดกันก็คือความหนาม จากในส่วนของต้นสัปดาห์150 160ก็ลงมาเหลือเป็น130 140แต่ว่าพอมาถึงช่วงปลายเดือน ระดับราคา จาก แทนที่จะลงก็เริ่มนิ่ง สถานการณ์ราคาที่นิ่งเช่นนี้นะครับก็จะทำให้ในช่วงสัปดาห์หน้าพี่น้องเกษตรกรจะเริ่มเห็นแล้วว่าราคาในแต่ละลงก็อาจจะปรับขึ้น จากกรณีความน้ำ120 130ก็จะเป็น140เป็น150 บาทก็จะมีการปรับตัวขึ้นนี่เป็นประเด็นที่เรามองจากข่าวสาร แล้วก็นำมา เป็นฐานข้อมูลประกอบการตัดสินใจ จากกรณี140ก็จะเป็น150 150ก็จะเป็น160ในสัปดาห์หน้า ส่วนในด้านของเบอร์สวยนั้นก็ว่ากันไปแล้วแต่ในแต่ละลงไปนะครับ นี่เป็นประเด็นส่วนในด้านของตกไซส์เองเนี่ยราคาก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ ช่วงปลายเดือนเนี่ยมันต่ำร้อยนิดนึงแต่ว่าพอมาถึงปลายเดือนจริงๆก็ราคาก็ยังคงอยู่ในระดับ100 บาท พอถัดไปในเดือนหน้า อาจจะแข็งตัวขึ้น นี่เป็นสถานะด้านของราคาทุเรียนในเวลานี้ในช่วงปลายเดือนเมษายนครับ ส่วนในด้านของ มังคุดพี่น้องเกษตรกรก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าผมอธิบายว่ามังคุดมี3รุ่น รุ่นเดือนเมษาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว ราคาก็ไปจบกันที่ 55-60 บาทต่ำสุดสูงสุดคือ200กว่าบาท หมด ในช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นหางเป็นมังคุดหางของรุ่นแรกแต่ว่ามังคุดรุ่นที่2คือของเดือนพฤษภาคมก็เริ่มสุกแก่ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มทยอยสุกแก่เพราะฉะนั้นเรายังมีมังคุดอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นที่2คือรุ่นเดือนพฤษภาคม และก็ยังเหลือมังคุดรุ่นมิถุนายนซึ่งมีปริมาณไม่มากนักครับดังนั้นเราก็เชื่อว่าสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เปิดเทอมเดือนพฤษภาคมราคามังคุดเต็มตลาดมังคุด ราคาตกต่ำอันนี้คงไม่เกิดขึ้นแล้วครับ อาจจะมีผลบ้างกับในด้านของมังคุดตกไซส์แต่ เหตุการณ์ในอดีตจะไม่มีเพราะอะไรเพราะว่ามังคุดชุดใหญ่เนี่ยมันไปเก็บชุดเดือนเมษาหมดไปแล้วส่งออกไปแล้วก็เหลือเดือนพฤษภาซึ่งก็ถือจะเป็นชุดใหญ่ที่2ดังนั้นเราก็เชื่อว่าสถานการณ์ก็น่าจะปกติ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงมาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าจากการประเมินสถานการณ์การตลาดของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับข่าวสารกับในส่วนของฐานข้อมูลเนี่ยก็มีแนวคิดว่าเราควรจะทำการเก็บ ผลผลิตชุดนี้ไว้ให้ สุกแก่ช้าออกไปก็เหมือนกับแขวนรอไว้หรือรอราคาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันแค่เป็นความคิดแต่ว่าอะไรคือแนวทางในการจัดการเป็นประเด็นคำถาม พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เราจะเป็นผู้ตัดสินใจ ฐานข้อมูลหรือส่วนประกอบสำคัญนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมได้นำเรื่องนี้มาแล้วว่าตั้งแต่กรณีทุเรียนเนี่ยมันจะหยุดโตเมื่อไหร่ ท่านลงไปติดตาม ถ้าทางช่องทาง YouTube ก็ฟังย้อนหลังได้ว่าทุเรียน ภาษาผลที่เขาแสดงออกเขาจะบอกให้กับเรารู้ได้ว่าเขาหยุดโตหรือยังเขาอยู่ในช่วงของการสุกแก่หรือไม่ ประเด็นนั้นคือส่วนที่หนึ่งเราจะต้องไปตรวจใน ภาษาของผลทุเรียน ถ้า ผลทุเรียนของเราร่องหนามยังเขียวหนามยังปลายเป็นสีชมพูอ่อนนะครับแล้วก็พลูยังเบ่งไม่พอร่อง หนามยังไม่แบะแยกออกจากกันก้นหรือนมยังไม่เปิด คือตรงบริเวณก้นผลเนี่ยหนามที่1 2 3 4 5ยังไม่เปิดก็แสดงว่าทุเรียนของเรายังโตต่อไปได้ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง เป็นการประกอบการตัดสินใจว่าทุเรียนของเรายังแขวนรอราคาได้เพราะทุเรียนยังโตอยู่อันนี้คือส่วนที่1ที่ผ่านมาในส่วนที่2นะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบคุณภาพเนื้อบางครั้งเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราต้องยอมรับว่าความร้อนความแห้งแล้งทำให้กรณีการตรวจคุณภาพทุเรียนเนี่ยมันผิดไปจากเดิม คือเหมือนกับว่าดูยากขึ้น หนามแห้ง เคาะเบาเคาะหลวมอันนั้นก็คือด้านของภายนอกแต่พอเราเจาะไปภายในเนื้อก็ยังไม่ได้นะครับยังเป็นขาวอมเหลืองอยู่กรณีเช่นนี้ ก็บอกให้รู้ว่าการเก็บเกี่ยวยังไม่ได้แต่ว่าการบริหารจัดการของเรานั้นอาจจะต้องปรับ ให้เขาได้รับน้ำได้รับอาหารมากขึ้น อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง ในด้านของ องค์ประกอบที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสวน เรามีการจัดการน้ำดีอาหารดีเราจะเห็นว่าวัชพืชเนี่ยจะขึ้นเต็มโคนเลย หญ้านะครับพูดกันภาษาง่ายๆ คือถ้าหญ้าในโคนยังสดใสทุเรียนยังหนามเขียวร่องยังเขียวปลายหนามยังไม่แห้งหรืออาจจะแห้งเล็กน้อยแล้วหนามก็ยังไม่ยุบพลูก็ยังไม่เบ่งมากร่องหนามในระหว่างพลูยังไม่เปิดเท่ากับว่าทุเรียนชุดนี้อีก20วันครับถึงจะเก็บเกี่ยวได้ดังนั้นคำตอบคือ ทุเรียนเหล่านี้แขวนได้แน่นอน แต่ถ้าเราไปในสวน ลักษณะของทุเรียนหนามแห้งหนามยุบปลายหนามแห้งนะครับแล้วก็ คุณภาพใบนั้นเขาไม่ไหวปลายใบไหม้ใบสูญเสียกับลมหรือ ลักษณะใบไม่สมบูรณ์ ทุเรียนเหล่านี้ก็เป็นคำตอบแล้วว่าเราไม่ควรที่จะไปแขวนไว้ ตามกระแสคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนเหตุทางวิทยาศาสตร์และเทคนิคการจัดการ เพราะฉะนั้น กรณีที่ผมอยากจะย้ำว่าท่านจะแขวนได้เนี่ยมันได้กี่วันอย่างน้อย2สัปดาห์ครับถ้าเราเจาะ ตรวจสอบเนื้อดูจากหางแล้วเราไว้ได้ ใน2สัปดาห์เนี่ย สิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือหลักการแรกคือน้ำน้ำท่านอาจจะต้องปรับที อย่างเช่นอาจเคยให้2วันก็อาจจะเป็นวันเว้นวันเคยให้3วันก็จะเว้น2วันหรือว่าปริมาณน้ำนั้นเราให้ถี่ขึ้นแต่ปริมาณน้ำอาจจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเมื่อทุเรียนไม่เครียดก็ไม่สร้างฮอร์โมนเอทิลีนเมื่อฮอร์โมนเอทิลีนอยู่ในระดับต่ำการสุกแก่ก็จะไม่ได้เร่งขึ้นก็จะเป็นไปตามกลไกทางธรรมชาติ ดังนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยลำดับที่1โครงสร้างของสวนย้ำแล้วนะครับว่า ไม่ร้อนไม่แห้งแล้งคือร้อนแห้งแล้งก็ไม่เป็นไรแต่ภายในโคนเนี่ยควรจะเต็มไปด้วยวัชพืชที่เขียวสดใสเป็นภาษา คือไม่ใช่ว่าขึ้นหนาแน่นนะครับขอให้วัชพืชอยู่ในโคนต้นเนี่ยเขาเขียวสดใสก็ถือว่าบอกให้รู้ว่าดินเย็นรากทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ บางครั้งเราอาจจะเห็นยอดขยับ อาจจะเริ่มเห็นขยับของยอด จะแตกใบอ่อนจะแตกไม่แตกจะแตกไม่แตกอันนั้นก็คือภาษาที่สรุปว่าทุเรียนเราสามารถจะแขวนได้ ทีนี้ ถัดมา แล้วเราจะต้องจัดการอย่างไรเพื่อไปช่วยที่ผล พี่น้องเกษตรกรครับ เราก็จะมีสูตรสำเร็จจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ยูเรียคือไนโตรเจนชนิดพ่น อัตราที่ใช้ก็คือประมาณ500กรัมหรือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตร จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมเป็นคนทำงานศึกษาแล้วผมเองก็สรุปว่าเราใช้ถึง1กิโลกรัม กรณีหยุดการหลุดร่วง นะครับอันนั้นคือทำให้ขั้วเหนียวแต่ตอนนี้ชะลอความสุก เราก็ยังใช้1กิโลกรัมได้เหมือนเดิมครับแต่ถ้าท่าน คิดว่าท่านไม่กล้าก็จะใช้1ครึ่งกิโลกรัมเป็น 4600 ชนิดพ่นตัวที่2ครับแคลเซียมเดียว โมฟรุตโมโนแคลอาจจะเป็นโฟแมกแคลเซียมโบรอน400คือแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น 30% อันนั้นก็คือแคลเซียมที่จะนำมาใช้ร่วม ต่อมาตัวที่3ก็คือตุซูเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ดีไนเตรตคืออะไรดีไนเตรตก็คือตัวที่จะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงาน จึงเป็นศัพท์ภาษาว่าดีไนเตรตปัจจุบัน ชื่อซุปเปอร์ดีแล้วก็จะต้องเปลี่ยนชื่ออีกครับเพราะว่าในระเบียบของฉลากเนี่ยมันมีกฎหมายใหม่ห้ามใช้คำว่าพลัสดีหรือซุปเปอร์อะไรก็ประมาณนั้นก็ช่าง แต่เรารู้ว่าเราต้องใช้ซุปเปอร์ดีอีก100อะโทนิกอีก100ซีซี ถ้าท่านมีสารทีโน่นะครับจะเป็นในส่วนของตัวไซฟามิน BK หรือจะเป็นสารในกลุ่มของไบโอซิมเรนต่างๆท่านก็ใส่ร่วมเข้าไป พ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง ให้น้ำให้ความชื้นควรพ่นตอนเช้าเพื่อให้เขาเปียกนานใช้สารจับใบซูเปอร์แอคชั่น ให้เขาเปียกนานแล้วเขาจะซึมผ่านผิวซึมผ่านขั้วของผลขึ้นสู่ด้านบนเขาก็จะไปหยุดการสร้างเอทิลีน หยุดการสร้างเอทิลีน ก็คือทุเรียนจะไม่เครียดกรณีถ้าท่านจะเพิ่มสีท่านก็ใส่โบลอนเดี่ยวเข้าไปนะครับโฟแมกแคลเซียมโบลอนหรือไม่ใช่นะครับเป็นโบลอนเดียว เป็นโบลอนโกเป็นนิปหรือเป็นเทรสโบลอน เราก็จะเพิ่มสีเข้าไปอีกอันนี้ก็คือเจาะไปที่ผลในการพ่นนั้นเราควรจะพ่น2ครั้งห่างกันประมาณ5วัน นี่เป็นเทคนิคการจัดการถ้าเราฉีด ไปที่ผล จะชะลอการสุกแก่ จะเพิ่มคุณภาพของเนื้อ เพิ่มสี เราก็สามารถที่จะดำเนินการไปได้จนกระทั่ง ท่านตัดสินใจในเรื่องของการตลาดหรือ อีกกรณีหนึ่งเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับเราจะไปคิดว่าปัจจัยที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะมีผลอำนาจไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วครับถ้าในสภาวะทุเรียนของเราเนี่ยเปลี่ยนจากการสร้างเนื้อมาเป็นการสุกแก่มันก็จะไม่ได้ อาจจะได้แค่1สัปดาห์ ถ้าทุเรียนเราอยู่ในสภาพความพร้อมทุกอย่างมันก็จะได้2สัปดาห์เพราะฉะนั้นสูตรนี้จึงกลายเป็นสูตรสำเร็จที่เราสามารถนำมาพ่นที่ผลแล้วยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวออกไปได้ครับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับผมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ